สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ทุกคน วันนี้นะคะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการแยกตัวประกอบโดยวิธีหารกับครูก้าวนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนการแยกตัวประกอบโดยการเขียนแผนภาพจากสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ ตัวแรกค่ะ ห้าสิบสี่ เราต้องแยก ห้าสิบสี่ ออกเป็นสองจำนวน จำนวนอะไรคูณกันเป็น ห้าสิบสี่ คะ ในข้อนี้คุณครูจะใช้เป็น หก คูณ เก้า ค่ะ ทั้ง หก และ เก้า ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ดังนั้นเราต้องแยกออกไปอีกนะคะ แยก หก ก่อนค่ะ หก คืออะไรคูณกันคะ สอง คูณ สาม ค่ะ สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ววงไว้ สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้ววงไว้ค่ะ ต่อไปแยก เก้า นะคะ เก้า คือจำนวนอะไรคูณกันคะ สาม คูณ สาม สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็วงไว้ค่ะ เมื่อทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เราก็ตอบได้เลยนะคะ ห้าสิบสี่ ก็คือ สอง คูณ สาม คูณ สาม แล้วก็คูณ สาม ค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาเราตอบให้เขียนเรียงจำนวนจากน้อยไปมากด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนค่ะ คือเรื่องการแยกตัวประกอบโดยวิธีหารนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ซึ่งการแยกตัวประกอบโดยวิธีหารนั้นนะคะ เราจะใช้การหารสั้นค่ะ ใส่เครื่องหมายหารสั้นลงไป จากนั้นให้เราหาจำนวนมาหาร ซึ่งจำนวนที่มาหารนั้นจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะคะ ในข้อนี้ค่ะ คุณครูใช้เป็นสองค่ะ สองอะไรใกล้เคียงสิบห้ามากที่สุดคะ สอง เจ็ดเป็นสิบสี่ เหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษหนึ่งเขียนไว้ด้วยนะคะ จากนั้นมองเป็นสิบหกค่ะ สองอะไรเป็นสิบหกหรือใกล้เคียงมากที่สุดคะ สอง แปดค่ะ ได้เป็นเจ็ดสิบแปด จบหรือยังคะ ยังไม่จบค่ะ เพราะว่าเจ็ดสิบแปดยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ หารต่อนะคะ หาจำนวนมาหารเหมือนเดิมค่ะ นำจำนวนอะไรมาหารดีคะ นำสองมาหารค่ะ สองอะไรเป็นเจ็ดหรือใกล้เคียงมากที่สุดคะ สอง สามเป็นหก เหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษหนึ่งค่ะ จากนั้นมองเป็นสิบแปดนะคะ สองอะไรเป็นสิบแปดหรือใกล้เคียงมากที่สุดคะ สอง เก้าค่ะ ได้เป็นสามสิบเก้า จบหรือยังคะ ยังค่ะ เพราะว่าสามสิบเก้ายังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ หารต่อนะคะ นำจำนวนอะไรมาหารดีคะ สามค่ะ สามอะไรเป็นสามหรือใกล้เคียงมากที่สุดคะ สาม หนึ่งเป็นสาม สามอะไรเป็นเก้าหรือใกล้เคียงมากที่สุดคะ สาม สามเป็นเก้า ได้เป็นสิบสาม ตอบเลยไหมคะ ตอบได้เลยค่ะ เพราะว่า สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ดังนั้นเวลาเราตอบนะคะ การแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเรียงจากน้อยไปมากเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น สอง คูณ สอง คูณ สาม แล้วก็คูณ สิบสาม ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างที่สองนะคะ คุณครูกำหนดเป็น ห้าร้อยสิบ ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ใส่เครื่องหมายหารสั้นลงไปค่ะ หาจำนวนมาหาร ห้าร้อยสิบ ที่ลงตัวแล้วต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วย นำอะไรมาหารดีคะ คุณครูนำสองมาหารค่ะ สองอะไรเป็นห้าหรือใกล้เคียงมากที่สุดคะ สอง สอง เป็นสี่ เหลือเศษหนึ่ง เขียนไว้ด้วยนะคะ ต่อไปมองเป็นสิบเอ็ดค่ะ สองอะไรเป็นสิบเอ็ดหรือใกล้เคียงมากที่สุดคะ สอง ห้า เป็นสิบ เหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษหนึ่งเขียนไว้เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นมองเป็นสิบนะคะ สองอะไรเป็นสิบคะ สอง ห้า เป็นสิบค่ะ ได้เป็นสองร้อยห้าสิบห้า จบหรือยังคะ ยังค่ะ เพราะว่ายังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราก็หารต่อนะคะ นำจำนวนอะไรมาหารดีคะ นำห้ามาหารค่ะ ห้าอะไรเป็นยี่สิบห้าหรือใกล้เคียงมากที่สุดคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ค่ะ ไม่มีเศษนะคะ ห้าอะไรเป็นห้าคะ ห้า หนึ่ง เป็นห้าค่ะ ได้เป็นห้าสิบเอ็ด เราจบหรือยังคะ ยังค่ะ เพราะว่ายังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ นำอะไรมาหารดีคะ นำสามมาหารค่ะ สามอะไรเป็นห้าหรือใกล้เคียงมากที่สุดคะ สาม หนึ่ง เป็นสาม เหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษสองเขียนไว้ด้วยนะคะ จากนั้นมองเป็นยี่สิบเอ็ดค่ะ สามอะไรเป็นยี่สิบเอ็ดคะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ได้เป็นสิบเจ็ด จบหรือยังคะ จบแล้วค่ะ เพราะว่าสิบเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ดังนั้นการแยกตัวประกอบของห้าร้อยสิบนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนเรียงจากน้อยไปมากด้วยค่ะ ก็จะเป็นสองคูณสามคูณห้าแล้วก็คูณสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะสอนเรื่องเลขยกกำลังค่ะ เพราะว่านักเรียนต้องนำความรู้ในเรื่องนี้ไปใช้ในการทำตัวอย่างข้อต่อไปด้วยนะคะ เลขยกกำลังคืออะไร เลขยกกำลังก็คือการเขียนตัวเลขที่มีการคูณซ้ำหลายๆ ครั้งในรูปแบบย่อ เพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถอ่านได้เข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างเช่น สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง ซึ่งมี สอง คูณกันอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ เราสามารถเขียนอยู่ในรูป สอง ยกกำลัง สี่ ค่ะ ต่อไปนะคะ สาม คูณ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  สาม แล้วก็คูณ สาม ซึ่งมี สาม คูณกันทั้งหมด หก ตัวนะคะ เราก็จะเขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังก็คือ สาม ยกกำลัง หก ค่ะ ต่อไปนะคะ ห้า คูณ ห้า คูณ ห้า ซึ่งมี ห้า คูณกันทั้งหมด สาม ตัวค่ะ ดังนั้นเราจะเขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังก็คือ ห้า ยกกำลัง สาม นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ ซึ่งคุณครูจะกำหนดให้นักเรียนตอบเป็นเลขยกกำลังด้วยค่ะ ตัวอย่างค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมเลยนะคะ ใส่เครื่องหมายหารสั้นลงไป หาจำนวนมาหาร ซึ่งจำนวนจำนวนนั้นจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วย ในข้อนี้นะคะ คุณครูใช้เป็น ห้า ค่ะ ห้า อะไรเป็น สี่สิบห้า หรือใกล้เคียงมากที่สุดคะ ห้า เก้า สี่สิบห้า ค่ะ ต่อไป ห้า อะไรเป็นศูนย์คะ ห้า ศูนย์ เป็นศูนย์ค่ะ ได้เป็น เก้าสิบ จบหรือยังคะ ยังค่ะ เพราะว่า เก้าสิบ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ หารต่อนะคะ นำจำนวนอะไรมาหารดีคะ ห้า ค่ะ ห้า อะไรเป็น เก้า หรือใกล้เคียงมากที่สุดคะ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า เหลือเศษ สี่ ค่ะ จากนั้นมองเป็น สี่สิบ นะคะ ห้า อะไรเป็น สี่สิบ คะ ห้า แปด สี่สิบ ค่ะ ได้เป็น สิบแปด จบหรือยังคะ ยังค่ะ เพราะว่า สิบแปด ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ หารต่อนะคะ นำจำนวนอะไรมาหารดีคะ นำสามมาหารค่ะ สาม อะไรเป็น สิบแปด หรือใกล้เคียงมากที่สุด สาม หก ค่ะ ได้เป็น หก จบหรือยังคะ ยังค่ะ เพราะว่า หก ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ หารต่อนะคะ นำอะไรมาหารดีคะ นำสามค่ะ สาม อะไรเป็น หก คะ สาม สอง เป็น หก ได้เป็น สอง ค่ะ จบหรือยังคะ จบแล้วค่ะ เพราะว่า สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว จากนั้นเราตอบได้เลยค่ะ การแยกตัวประกอบของ สี่ร้อยห้าสิบ อย่าลืมนะคะ เขียนจากน้อยไปมาก ตัวแรกค่ะ เลขสอง มีหนึ่งตัว ไม่ต้องใส่เลขยกกำลังนะคะ สอง คูณด้วย ต่อไปเป็น สาม ค่ะ สาม มีกี่จำนวนคะ มี สอง จำนวน คุณครูกำหนดให้ตอบเป็นเลขยกกำลัง ดังนั้นก็จะเป็น สาม ยกกำลัง สอง ค่ะ แล้วก็คูณด้วย ต่อไป ห้า ค่ะ ห้า มีกี่จำนวนคะ สอง จำนวนค่ะ ก็จะเป็นคูณด้วย ห้า ยกกำลัง สอง ค่ะ ต่อไปจะเป็นงานสำหรับวันนี้ของนักเรียนนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ ห้าสิบสี่ และหน้าที่ ห้าสิบห้า นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปค่ะ ทั้งสองหน้าเลยนะคะ ส่งมาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวค่ะ